สวัสดีค่ะ เอนะคะที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Honda สุโขทัยนะคะ วันนี้เอจะมาแนะนำวิธีการส่งมอบนะคะ Honda City นะคะ Hatchback RS คันนี้นะคะ ตำแหน่งที่ 1 นะคะ รอบคันนะคะ จะได้ไฟหน้าแบบ Full LED เลยนะคะ สำหรับรุ่นท็อปของเรานะคะ แล้วก็จะมีกล้องนะคะ ตรงม่าน กระจกนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมี เลนวอชนะคะอยู่ด้านซ้ายนะคะ พามาชมรอบคันกันเลยค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะกับ ตำแหน่งที่ 1 นะคะ รอบคันนะคะ ในส่วนของตำแหน่งที่ 2 นะคะ จะเป็นการแนะนำนะคะ การใช้รีโมทนะคะ รีโมทของเราก็จะมีให้ 2 ดอกนะคะ นี่เลย ก็สามารถกดล็อก ปลดล็อกนะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทที่รีโมทได้นะคะ โดยการที่กด 1 ล็อก 1 ครั้งนะคะ แล้วกดโฮค้างไว้นะคะ จะมีไฟกระพริบนะคะ 3 ครั้ง 2 ชุดนะคะ ในส่วนนี้ แล้วเราพาไปตรงประตูฝั่งคนขับกันเลยนะคะ ในการเข้ารถนะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราถือของไว้นะคะ เราสามารถที่จะนำกุญแจนะคะ ใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ หรือจะเป็นกระเป๋าที่เราคล้องไว้ก็ได้นะคะโดยการที่เข้ารถก็คือ เราก็สอดมือเข้าไปแบบนี้นะคะ จะเป็นการปลดล็อกนะคะ ถ้าหากเราต้องการที่จะล็อกรถเราก็กดปุ่มดำๆนี้นะคะ ในการที่ล็อกรถ ก็ห่างไม่เกิน 80 เซนติเมตรนะคะ ด้านในนะคะ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นนะคะ ในส่วนของ ตัวเลขตัวถังนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะแกะเพื่อที่จะดูเลขตัวถังของเราได้นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เลขตัวถังของเราแล้วก็ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ นี่ค่ะอยู่ข้างบนสัญลักษณ์ แล้วก็ง้างเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เปิดฝากระโปรงหน้า เราสามารถง้างแบบนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ มาถึงตำแหน่งที่ 3 นะคะ ตำแหน่งที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะ ตรวจเช็คนะคะ ห้องเครื่องนะคะ หมุนเป็นตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ วิธีการเปิดฝากระโปรงของเรานะคะ ก็คืออยู่ตรงจุด H mark นี้นะคะ ที่อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เลื่อนสลักไปทางขวานะคะ แล้วก็ยก จากตรงฉนวนกันความร้อนเสียบตรงที่มีลูกศรนะคะ ชี้ได้เลยนะคะ ทำนะคะตรวจเช็คเป็นแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ เราจะได้ไม่ต้องลืมในส่วนไหนนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบรกนะคะกระปุกน้ำมันเบรกก็คือเราสามารถที่จะเช็คตรงขีด max กับขีด min ได้เลยนะคะ ว่าถ้าสมมุติตัวน้ำมันเบรกอะค่ะอยู่ต่ำ ที่ขีด min อันนี้ตรงนี้ก็ต้องเข้าไปที่ศูนย์เพื่อเป็นการตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าอยู่ระหว่างขีด max กับขีด min ก็ถือว่าปกติดีค่ะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น กระปุก น้ำยา coolant นะคะ ก็คือกระปุกพักหม้อน้ำของเรานี่เองค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะตรวจสอบโดยที่อย่างที่บอกค่ะ ก็จะเป็น max ขีด max กับขีด min จะมีทั้ง กระปุก น้ำยาหม้อน้ำแล้วก็ตัวเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เราสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการวัดน้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็คือแนะนำว่าให้ดึงมา1ครั้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการ เช็ดตัวก้านนะคะ เพื่อที่จะตรวจสอบในครั้งถัดไป ถ้าเราเสียบในครั้งถัดไปนะคะ แล้ว ขีดน้ำมันนะคะ ก็คือให้อยู่ระหว่างเนี่ยค่ะตำแหน่ง ระหว่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ระหว่างขีด จุดบนจุดล่างนะคะ ก็คือถ้าสมมุติต่ำกว่าขีดล่างก็คือให้เข้าไปที่ศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะคะ แรกๆเอ็กก็จะมีคลิปที่ว่าเทสให้ดูนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ กระปุก ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้น้ำเปล่าเติมได้นะคะ ใช้น้ำเปล่าเติมได้ แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการที่จะผสมแชมพูก็แนะนำให้เป็นแชมพูอ่อนๆนะคะ ผสมจากด้านนอกก่อน แล้วค่อยไปใส่นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เรารับประกันให้1ปีหรือ 50,000 กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานรถแบบว่านานๆทีก็ให้ตรวจเช็คเดือนละ1ครั้งหรือก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ งั้นเดี๋ยวเอจะสอนวิธีการ ปิดฝากระโปรงนะคะทำย้อนกลับเหมือนเมื่อกี้เลย มาถึงตำแหน่งที่4นะคะ จะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ ฝาถังน้ำมันเมื่อกี้เรากดสลักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสอนวิธีในการเปิดนะคะ ว่าถ้าเราจะต้องการเปิดฝาถังน้ำมันเปิดยังไงเอ่ยนะคะ ก็คือการบิดไปทางนี้ทางซ้ายนะคะ ทวนตามเข็มนาฬิกานะคะ แล้วก็จะมีที่คล้องอยู่ตรงนี้ กรณีที่ เราไม่ทราบว่าเราเติมน้ำมันอะไรคะ ตรงนี้จะมีสติ๊กเกอร์บอกอยู่นะคะ ถ้าเราจะปิดก็ เหมือนเดิมค่ะ หมุนนะคะ หมุนไปทางขวาเลย ได้ยินเสียงแก๊กอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เก็บสัมภาระตอนท้ายนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะ กดอยู่ตรงนี้นะคะปุ่มกลางของ Smart นะคะ แต่เราก็ต้องมีกุญแจอยู่กับตัวด้วยนะคะ เรายกได้เลยนะคะ ซื้อ พอเรายกปุ๊บข้างในก็จะมีไฟส่องนะคะ ไฟส่องให้นะคะ แล้วก็จะมี พวก ช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็พวกแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ภายใน ตรงนี้นะคะ ก็จะมี กล้องนะคะ มองหลังให้เรา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนข้างหลังไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ สีดำมาในตำแหน่งที่ 6 นะคะ ฝั่งผู้โดยสารตอน หลังนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะนะคะ ตัดด้วย สีแดงแล้วก็ด้ายแดงนะคะ แล้วก็จะมีตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยให้ 3.5 นะคะ แล้วก็ที่จับ ด้านบนนะคะ จะมีให้ 4 ตำแหน่งเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะมีช่องใส่ พวกอุปกรณ์ฉุกเฉินแล้วก็ช่องชาร์จไฟ แบบ สำรองไว้ให้ด้วยนะคะ 2 ช่องนะคะ ด้านนี้ มาในตำแหน่งที่ 7 นะคะ เป็นห้องโดยสารตอนหน้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะ กดสตาร์ทรถโดยการกดปุ่ม Engine Start แล้วก็เหยียบเบรกนะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กด Engine Start นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะ กดเป็นแบบ step ก็ได้นะคะ ก็คือ step แรกตรงนี้จะเป็นวิทยุนะคะทำงาน นะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกวิทยุทำงานนะคะแต่ถ้า step ที่2ระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ ในรถก็จะทำงานหมดเลยนะคะ แต่ถ้าครั้งที่ 3 ถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะคะ ก็จะดับไปเลยนะคะ แต่ถ้าเราเหยียบเบรก แล้วเรากด Engine Start นะคะ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทขึ้นมาเองนะคะ นี่เลย อันนี้ก็คือสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ แผงประตูนะคะ ด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับกระจกมองข้างได้นะคะ โดยการที่เราเลื่อนนะคะ ถ้าสมมติเลื่อนไปทางฝั่งซ้ายนะคะ ก็เป็น L นะคะ ก็จะปรับกระจกด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็คือสูงต่ำนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาตามตำแหน่งตามเหมาะสมที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านขวานะคะอันนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยู่ในกึ่งกลางแบบนี้ก็คือ อันนี้ไม่สามารถปรับได้นะคะ เขาก็จะล็อกไว้ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นการพับกระจกนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการล็อกรถปลดล็อกรถภายใน ตรงนี้ก็จะเป็นการล็อก ตัวกระจกนะคะ ไม่ให้ผู้โดยสารนะคะสามฝั่งนี้นะคะ ปรับได้นะคะแต่ละฝั่งคนขับยังปรับได้ปกติเป็นออโต้นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงที่ควบคุมพวงมาลัยฝั่งขวานะคะ ตรงนี้จะเป็นCruise Control นะคะ เป็น Adaptive Cruise Control แบบwith Follow นะคะ กดตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการใช้งานแต่ว่าต้องความเร็วที่ 30 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบความเร็วแล้วก็มีรถเป็นสัญลักษณ์เดียวกับตรงนี้เลย ถ้าเราได้ความเร็วที่ต้องการก็สามารถที่จะกดเซตลบได้นะคะ แล้วก็ ปรับได้เลย แต่ว่าต้องกดเซตลบก่อนเพื่อเป็นการเซตระบบนะคะ แต่ถ้าเราจะต้องการยกเลิกชั่วคราวก็กดตรง cancel นะคะ หรือสามารถปรับระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้นะคะ ตรงนี้ก็คือมีให้4ระดับ ถ้าขีดเยอะก็คือใกล้นะคะ ถ้าขีดน้อยก็คือห่างตามความเร็วนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นตัว LCAT นะคะ LCAT ของเรา อันนี้อีกก็อธิบายไปหลายๆคลิปละ ก็คือตรงนี้ก็ ถ้าใช้งานถ้าระบบทำงานหรือตรวจจับเส้นได้ เขาก็จะขึ้นสีเขียวมาให้นะคะ ก็คือให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ช่วยให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ระบบตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็น ที่ปรับไฟหน้านะคะ ปรับไฟหน้าของเรา อันนี้เราสามารถปรับเป็นออโต้หรือเป็นไฟหรี่ หรือเป็นไฟส่องสว่างตอนกลางวันเองได้เลยนะคะ หรือจะเป็นไฟสูงโดยการที่เราดันไปข้าง ออกจากตัวไป หรือจะเป็นไฟกระพริบก็ได้ค่ะ ก็คือแบบนี้ อันนี้คือไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะปิดไฟก็ไปที่ off นะคะ แต่ว่าเขาก็จะเป็นออโต้ให้เรานะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นแผงควบคุมนะคะ ฝั่งซ้ายของเราตรงนี้จะเป็นในส่วนของการ ควบคุมวิทยุ หรือจะเป็นพวก Apple CarPlay ในการเชื่อมต่อของเราก็จะเป็นการเพิ่มเสียง ลดเสียง หรือจะเป็นการ เน็กเพลงนะคะ เน็กเพลงถัดไป หรือขึ้นวิทยุ หรือย้อนหลังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรับสายวางสาย หรือจะเป็นคำสั่งเสียง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับคลื่นวิทยุนะคะปรับคลื่นวิทยุ ว่าเราต้องการนะว่าฟัง FM AM อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นรูปบ้านก็คือเป็นการตั้งค่าหน้าจอ ว่าเราต้องการโชว์ หน้าจอแบบไหนก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัว เลื่อนนะคะเราสามารถเลื่อนได้ สมมติเราอยากรู้ว่า รถคันนี้วิ่งได้กี่กิโล ตอนนี้ก็คืออีก 84 กิโลควรที่จะเข้าไปปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันนะคะ ก็สามารถเลื่อนเป็นทริป A ทริป B นะคะ สามารถปรับได้นะคะ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้หมดเลยนะคะ หรือจะเป็นตัว Safety Support นะคะ เข้าไปว่าเราจะใช้งานของระบบนี้ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมีระบบRDM นะคะ RDM แล้วก็เป็นระบบCMBS นะคะ ก็คือเตือน ว่ารถคันข้างหน้าเคลื่อนที่นะคะ ตรงนี้ก็ เตือนช่วยให้รถอยู่ในเลนนะคะ แล้วก็เตือนด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้มีคลิปแยกมาให้ ถ้าสมมติลูกค้า ต้องการดูระบบ ว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างของ Honda Sensing ของเราก็สามารถเข้าไปดูคลิปที่เออธิบายไว้ได้นะคะ ก็ถ้าเราไม่ต้องการโชว์หน้าจอนี้ก็กด Home กดรูปบ้านอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่เรา เซตไว้ใหม่ ได้ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะได้รู้ว่าน้ำมันเรา เหลืออีกกี่กิโลที่จะวิ่งได้นะคะ ถัดมาค่ะ ส่วนของการปัดน้ำฝนนะคะ เราสามารถที่จะปรับ ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ถ้าด้านหน้าก็จะเป็นการที่เราปัดก้านนะคะ ตรงนี้เลื่อนก้านตรงนี้ได้เลย ถ้าเป็นเรา กดไปด้านบนหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นมิดก็คือจะเป็นการปัดหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเราเลื่อนมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบหน่วง หรือจะปรับตามความเร็วนะคะ ของเราก็ได้นะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ก็คือต้องหมุนตรงนี้นะคะ ก็คืออันนี้ off ขีดอยู่ตรง off ก็คือปิดอยู่ ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเป็นการหน่วงนะคะ ปรับแบบหน่วง อันนี้ on ก็คือปรับตลอด หรือจะเป็นฉีดน้ำฝน เอ้ย ขอโทษค่ะ ตัวฉีดตัวกระจกนะคะ ก็สามารถที่จะเลื่อนนะคะ เลื่อนไปที่ปุ่มตรงนี้ได้ ให้ฉีดแล้วปัดน้ำที่ปัดกระจกได้ด้วยค่ะ มานะคะ ในส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะ เชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะคะ ก็จะมีทั้งถ้าเป็น Apple CarPlay ก็จะเป็นแบบบลูทูธนะคะ แต่ถ้าเป็น Android Auto ก็ต้องเสียบในสายนะคะ เราสามารถที่จะ เข้าไปที่บลูทูธหรือ Audio เนี่ยค่ะมีคลิปแยกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ เข้าไปที่ตรงนี้แล้วเราก็ไปเชื่อมต่อบลูทูธแต่ตรงนี้ก็คือเขาเชื่อมต่อไว้อยู่นะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขหรือเป็นการตั้งค่าต่างๆได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะคะ หรือจะปิดเสียงตรงนี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างจะเป็นระบบแอร์ ระบบแอร์สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือปิดอยู่ แต่ถ้าเราเปิดแล้วก็กด on แล้วเราก็ปรับตัว แรงลมเนี่ยค่ะได้ ถ้าเป็น AC on ไว้ก็คือทำความเย็นอยู่นะคะ ถ้า off ก็คืออันนี้ถ้าเราเผลอไปโดนอ่ะ ตัวนี้จะไม่เย็นนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นอากาศถ่ายเทภายในรถ ถ้าเราต้องการระบายอากาศข้างนอกเข้ามาด้วย ก็กดตรงนี้ให้ไม่ขึ้นสีส้มอะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทิศทางของลมนะคะ เราสามารถปรับได้ ตรงนี้ก็เป็นไล่ฟ้าด้านหน้าไล่ฟ้าด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับอุณหภูมิของแอร์นะคะ หรือจะเป็นปรับเป็นออโต้ก็ได้นะคะเขาก็จะบอกให้เราเองอัตโนมัตินะคะ หรือต้องการความเย็นสุดนะคะ ความแรงของลมสุดก็จะเป็นตัว Max Cool นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ จะเป็น เนี่ยค่ะ ที่ชาร์จแบต อันนี้ก็เป็นชาร์จไปด้วย แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วย แล้วก็ Android Auto ตัวนี้ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ อันนี้ที่ ใส่แก้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเหรียญต่างๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม Econ Mode อันนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน ตัวนี้ก็ถ้าใช้งานก็จะ ตัดกำลังเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้แนะนำว่าให้ใช้ในเมืองนะคะ ก็คือขับรถ ตามในเมืองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นIdle Stop นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการให้รถติดๆดับๆเวลาที่เราจอด ชั่วคราวนะคะ เราสามารถปิดตัวนี้ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเราต้องคอยปิดนะคะ อันนี้เกียร์ P เกียร์ R ถอยหลัง เกียร์ N ว่าง เกียร์ D ส่วนตัว S นะคะ ช่วยในการ เป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ก็คือเวลาเราขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยค่ะ สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบรกมือนะคะ ทั่วไป
จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำวิธีการส่งมอบนะคะ Honda City Hatchback RS คันนี้นะคะ ถ้าท่านใดสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะติดต่อช่องทางของเอได้โดยตรงได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ